พ่อค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
พ่ออย่างเนาะ
พอสำเนียงเทพหน
พ่อสำเนียง
พ่อสำเนียง
เออหรือตาอ้วนขายก๋วยเตี๋ยวขายลูกชิ้น
ครับ
ขายลูกชิ้น
ตะก้อนละเออพ่อค้าขายลูกชิ้นตะก้อน
ได้ยินข่าวมาว่าถูกนี่สามงวดสี่งวดติดเลยแหละครับผม
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้อยากงดแล้วล่ะ <laughs> มันบ่ได้นั่นหลายเพราะว่า
บ่ได้เฮ็ดโดน
ป่วยป่วยเหรอครับพ่อ
ป่วยป่วยตะโดนแล้วล่ะตะตะปีกายไปละปีกายเพิ่นเพิ่นมาอยู่เพิ่นมาก็มาตะหน้าเมื่อเมื่อเพิ่นก็มา
อ่า อ
โอ้มาถา
ืม
เออ
เอาสูตรคำนวณนี่บ่ค่ะ
เออ มือเมื่อนั้นไปไปนอนอยู่หน้าไปนอนยังเว้นเผลอหลับจังใดบุก็เลยฝันว่าผู้เพิ่นตายล่ะไปหา
อ่ะอ่า
บาดนี้ บ่คิดว่ามันสิออกอันอายุเจ้าของ เออมันออกพศเจ้าของพศหนึ่งหนึ่งบ่
อืมงวดที่แล้วฝันแม่น
บาดนี้เออ เออบาดนี้ก็เลย นั่นมันเว้าสู่พี่สาวฟังอยู่พี่สาวก็ว่าบ่แม่นเขาเจ้าป่วยบ่แม่นเขาเจ้าสิมาชวนไปนำบ่เพิ่นว่าจังซี่มันจะบ่กล้าไปเฮียนศพเขาเจ้า
ฝันเห็นคนเสีย
เออ มันมันก็ออกสิบเอ็ดอีหลี
โอ
มันว่าหันแต่ว่าบ่ได้ซื้อ
้ ได้สิบเอ็ดเลย บ่ได้ซื้อเนาะ
เออ แต่ว่า เลขเลขงวดนี้ บ่มีศูนย์เด้อ
ค่ะ
บ่มีศูนย์คันคันแม่นมานี่ คันคันแม่นมานี่สิมาเลขขีกเด้อ เลขขีกคือเลขขีก เลขขีกคือเลขอันเลขขีกนี่มันสิมี มีเก้า แล้วก็ มีเจ็ด แล้วก็ มีห้า มีสาม แล้วก็ หนึ่งกับศูนย์นี่ตัวเดียวกันแต่ว่ายังศูนย์นี่ศูนย์นี่สิว่า ขันมากคือจังสิแม่น ขันมาบางขันมันมาตัวนี้นี่ นี่มันมาตัวนี้
ห้าสาม
ครับ
อืม
อืมบางหันมันมาตัวนี้เพราะว่าศูนย์กับหนึ่งมันบ่มา มันมันเลยมาตัวนี้
บัดนี้บัดนี้บัดนี้พอเทคิดอ่อนพอเทบ่นะ
ประเภทพอสำเนียง
มัน
ข่อยก็ลืมข้าวขอโทษหลายๆพอสำเนียงคือว่ามันสิมาตัวใดค่ะ
เออ งวดนี้คิดว่ามันสิมา นี่แหละ เจ็ดนี่แหละ
โอ้งวดนี้มาเจ็ดแล้ว
เจ็ด เจ็ดกับเก้านี่แหละนี่แหละ
อืมเจ็ดกับเก้า
อืม คันคันคันแม่นคือว่าเลขติดศูนย์ อาจจะเป็นเก้าศูนย์หรือเจ็ดศูนย์นี่ก็ได้
จับคู่ให้หน่อยได้ไหมครับผม
จับคู่ให้ได้บ่ค่ะ
คือว่าคันแม่นเลขติดศูนย์ก็คือจังสิ อืม เจ็ดศูนย์นี่แหละครับแล้วก็เก้าศูนย์คันมีเลขติดศูนย์คันเลขว่าติดศูนย์ก็คือตัวนี้ครับนี่ ตัวนี้แหละเพราะว่าตัวนี้มันมาแล้วบางหัน
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
ลงไว้น้ำเนี่ยค่ะ
ครับ
เขียนเก้าเจ็ดให้น้ำเนี่ยค่ะ
เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์
กับ
นี่แหละ
เก้าเจ็ดเนาะ
นี่แหละตัวนี้แหละครับ
มันสิมาเท่านี้รักห้นึ่ง
โอ
ครับ
เด็กค่ะสิเป็นหนึ่งหยัง
ครับ คันคันลักหนึ่งบ่ครับ ลักหนึ่งคันลักหนึ่งมันจะเป็นสิบเจ็ดกับสิบเก้า
อืม
อืม
สิบเจ็ด กับสิบเก้านี่ครับ มีมีซ้ำนี่แหละ คือคือ
เลขที่สีมา
คือว่า งวดนี้ศูนย์สิบ่มาผมว่าคือมาก็สิมาพวกนี้บางหันมาตัวนี้ นี่แหละ
คันว่าศูนย์บ่มาเฮาก็ตัดเจ็ดศูนย์กับเก้าศูนย์ออกได้
ครับ
แล้วเฮาก็มาเล่นเก้าเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดกับ
แล้วแล้วแต่ หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าสามเม็ด
ครับ
เอ้าก็พ่อเล่นตัวนี้เนาะ
งวดบางหันกับซื้อเลขมันบ่ขึ้นบ่ลงอัน ซื้ออันอันอันงวดที่มันออกอัน ที่ที่มันออกอันเอียงก็ สาม เนี่ยสามอันโอ้มันห้า ห้าสามศูนย์มันบ่
ห้าสามศูนย์จ้า
ห้าสามศูนย์บัดนี้พอผมก็ซื้อ พอก็ซื้อไอ้หนึ่งสามหนึ่งสามห้า พัดบัดเลขศูนย์พัดบ่เอา
อืม
งวดบางหันมัน มันติดศูนย์เด้ ที่ว่าศูนย์ที่ว่าหาสามศูนย์นั่นแหละ
ครับ
อืมแล้วก็แล้วก็ ข้างล่างนั่นว่างหันสามศูนย์ตัวเดียวบัดนี้ มันก็บ่ได้ซื้อ
ครับ ก็คือว่างวดนี้พ่อว่าศูนย์ไม่มาใช่ไหมครับผม
นี่แหละ คิดว่าบ่มาเพราะว่ามันเป็นมาอยู่ประมาณสองงวดนี่แหละ
ถ้าศูนย์ อืมถ้าศูนย์ไม่มาเราก็เหลือแค่เก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าใช่ไหมครับพ่อ
ครับ ครับ
โอ
เดี๋ยว้ตัวนี้แหละ
ครับผม
คันแม่น ที่คำที่ที่มันเคยออก ส่วนหลายเลขมันสิออกแต่สังเกตมันเป็นหยัง มันสิออกแต่เลขขีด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 มาออกตลอดเลย
อืม
สามสามสามตัวข้างเทิงก็สิติดศูนย์ศูนย์กับขีดคือเก่า สามกับขีดคือเก่าเลขมันสิติดแต่ขีด อันคันว่าคันว่าอัน คันว่าหากับขีดกับหาศูนย์
ครับ
คันศูนย์ห้าคันสามศูนย์กับขีดคือเก่ากับสามกับศูนย์กับขีดคือเก่า ที่พระท่านได้ออกอยู่เดี๋ยวนี้ที่ที่มันตึงไว้อยู่นี่คือ เจ็ดศูนย์กับเก้าศูนย์แล้วว่าท่านได้ออกน้ำมูอยู่แต่ว่าศูนย์เก้าออกแล้ว ศูนย์เจ็ดออกแล้ว นี่แหละศูนย์เก้าออกแล้วศูนย์เจ็ดออกแล้วแต่ว่างวดนี้มันสิมันสิออกว่าท่านนั่นแหละล่อเบิ่งเพราะว่า
อืม
คันติดศูนย์มากคือศูนย์เจ็ดกับศูนย์เก้านี่คือว่า ยังบ่นั่นเพราะว่า เลขติดศูนย์คันเลขเลขขีกนี่ เลขคู่กับขีกนี่สิออกยากคือเลขสี่ศูนย์
อื
มันสิออกยาก
ม
เพราะว่ามันเป็นเลขขีดคู่
ครับผม
นั่นแหละ แปดศูนย์ก็ออกยาก แปดศูนย์หกศูนย์หกศูนย์เนี่ย ปีที่แล้วออกที่เดียวหัวจักเทียนนี่แหละจำจำที่จำได้
ครับ
หกหกศูนย์หกศูนย์ก็เลขขีดคู่ มันสิออกดูที่สุดคือสามศูนย์ศูนย์สามออกดูก็มู
อืมออกดูกว่าหมู่เนาะปีนี้
แมน นี่แหละ
แล้วตัวที่ชอบที่พ่อชอบเป็นพิเศษคือตัวไหนครับผม สำหรับงวดเนี่ยฮะ
คือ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 ตัวนี้ครับตัวนี้กับตัวนี้ตัวนี้
เจ็ดเก้าเหรอพ่อ
วงกลมไว้ก็ได้
โอ้วงกลมให้ดูหน่อยครับพ่อ
ตัวนี้ละ ตัวนี้ละที่
วงกลมไว้ก็ได้
ที่สอบนี่คือ ตัวนี้ละนี่
โอ้
นี่ละตัวร่องมากคือตัวนี้
นี่นะครับตัวที่พ่อชอบนะครับผม
นี่แหละ
มัก
วัน
เก้าเจ็ดกับสิบเก้าเนาะค่ะเนาะ
ครับ
สิบเก้า
กับสิบเจ็ด
เก้าเจ็ด
นี่ล่ะ แต่ว่าอันนั้น
หันบ่ท่านฝันเกี่ยวบ่ฝันเกี่ยวบ่
วังหันฝันอยู่ฝันฝันเจ็บฝันว่าผู้เพิ่นตายอยู่เดี๋ยวนี้ล่ะ
อ่า
มันเพิ่นตายมือมือบุญมือมือออกพรรษาพอดี ก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกพศเจ้าของเนาะ
อืมงวดนี้ยังท่านฝัน
วันนี้ท่านได้ฝัน
อืม
อ๋อขอเบิ่ง
เพราะว่า
ค่ะ
ครับ ส่วนมากจะเป็นสูตรคำนวณใช่ไหมฮะ
ซ้ำนี่เห็นบ่ บ่หลายเด้อเนาะ
อันแต่แต่ไลมาแต่ไลไลมานั่น มันสิออกแต่เลขขีกหลายเลขขีกคือ
อืม
สามศูนย์ศูนย์สามก็เลขขีกห้าศูนย์ศูนย์ห้าก็เลขขีก ศูนย์อันอันศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ก็เลขขีกศูนย์เก้าเก้าศูนย์ก็เลขขีกแต่ว่า ส่วนหลายมันสิมี เลขสูตรมันสิสิมีอันคันคันเลขสามตัวก็สิ เลขสามตัวก็ก็สิสิ หนึ่งเก้าเจ็ดนั่นบ่
ครับ
คันเลขคันเลขคันหนึ่งเก้าเจ็ด เงินหนึ่งอันเก้าเจ็ดหนึ่ง
คือบ่จดใส่ไว้เนี่ย
นี่แหละ
ลงไว้นำแน่
มันบ่คันเลขสามตัวมันสิอยู่ในตัวนี้แหละครับนี่
โอ
โอ้ลงไว้เขียนลงไว้นำแน่ค่ะ
้ พ่อพ่อเขียนไว้ให้หน่อยครับผม
เขียนไว้แน่ย่านลืม
เดี๋ยว มันมันสิอยู่ในตัวนี้แหละ
เลขสามตัวใช่ไหมครับพ่อ
ครับ เก้า อันโอ้ยละ อันนี้เกียรนะ เกียร
เก้าเจ็ดหนึ่ง
หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ดนี่แหละ
หนึ่งเก้าเจ็ด
นะ
โอ้กลับไปกลับมาใช่ไหมครับพ่อ
นี่แหละกลับไปกลับมานี่แหละครับ
โอ้ภายภายในเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้านี่ใช่ไหมครับ
ครับ
สามตัวคือจับในนี้เลยใช่ไหมฮะ
นี่แหละ ครับ
อืมครับผม
สิมีโค้งสุดท้ายบ่ค่ะ
สุดท้ายก็ก็คือก็
จังค่อยมาตามเนาะเบิ่งอีกเลขฝัน
ก็
เลขฝันเนาะ
อันนี้ก็บ่ทันได้ฝันดอกเดี๋ยวนี้
ฝันเกี่ยว
บ่โค้งสุดท้ายหาเทียฝันนะจังมาตามอีก
อืม ครับ
หาลังเทียกับแม่นยายฝันดิเนาะ
เก้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ด
แม่น
ยายเล่าฝันว่ายายอยู่เฮียนนี่มาเขียนเลขให้เป็นโตพุ่นเด้
โอ้
คันเล่าขอนะ
งวด
ครับผม
แม่อันแฟนเล่า
งวดงวดวังงวดวังอันที่มันออกอิหยังก็ อืม ห้าสามศูนย์เนี่ย เราบ่ได้ซื้อเราฝันล่ะเราบ่ได้ซื้อลอตเตอรี่โอ้เราบ่ได้ซื้อหวยใต้ดินเราซื้อลอตเตอรี่มันออกห้าสามศูนย์เต็มๆเลย
น่ะ
โอ้ฝันได้ห้าสามศูนย์เหรอครับ
อืม
นั่นแหละเราฝันได้เออ
เราฝันเราเป็นคนฝันแม่นแฟนเล่าน่ะ
บาดนี้เราเราเราฝันมันผัดอัน
จากหวยใต้ดิน
บัดมาเบิ่งดีใจแล้วว่าเจ้าของถือ บัดนี้มาเบิ่ง
อืม
ผัดแม่นลอตเตอรี่ออกทั้งสามตัวเลยห้าสามศูนย์เลยบ่ได้หยังซ้ำ
งวดนี้ฝันหรือยังครับแม่บ้านนะครับผม
ก็บ่ฮู้ครับ
เป็นแนวทาง
โอ้ครับ
<laughs> ผมบ่ได้ถามเพิ่น
ใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางมีความเสี่ยงค่ะ
ผมเอาจะได้มาตามนะครับเนาะวันนี้เอาเลขสูตรของคุณพ่อไปก่อนนะครับ
ครับ
ก็เป็นแนวทางนะครับเนาะครับตัวเลขนะฮะตัวเลขก็มีเก้าเจ็ด หนึ่งเจ็ด แล้วก็หนึ่งเก้านะครับผมส่วนเลขสามตัวของคุณพ่อบอกว่าให้จับเอาในนี้เอานะครับผมอาจจะเป็นเก้าเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ดนะครับก็แล้วแต่ดุลพินิจของพ่อแม่พี่น้องทางบ้านนะครับผมครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
นี่ละเลขที่ท่านได้ออก